ใน1ปีก็จะมีครั้งหนึ่งนะครับที่ผมจะต้องมาเที่ยวแบบคนเยอะๆนะนั่นก็คือจะต้องมาเที่ยวกับพวกน้องๆหลานๆที่เขาก็จะนัดหมายกันรวมตัวกันเพื่อมาเที่ยวพบปะสังสรรค์กันอย่างน้อยปีละครั้งนะครับซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้มาที่นี่ด้วยเพราะพวกน้องๆบอกว่าเห็นผมนอนตามรถตามป่าตามเขาตามดอยก็เลยอยากให้มาพักผ่อนแบบสบายๆที่จะมาเที่ยวนะครับส่วนมากก็จะเป็นพูลวิลล่าประเภทที่ว่าหลังใหญ่ๆที่พักกันประมาณได้ถึง20คนนะครับซึ่งสถานที่แบบนี้ผมไม่มีโอกาสได้ไปอยู่แล้วนะเพราะเวลาไปไหนมาไหนคนเดียวเราก็จะนอนในรถกันเป็นหลักจุดประสงค์ของการมาทริปแบบนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเป็นการที่จะมาพักผ่อนกันแบบสบายๆหาของอร่อยๆกินถ่ายรูปเช็คอินตามที่สวยๆระหว่างทางส่วนตอนกลางคืนก็จะมีกิจกรรมสังสรรค์กันตามสไตล์ผมเลยถือโอกาสที่จะมาสังเกตการณ์และเก็บบรรยากาศของที่พักสวยๆนะสำหรับหลายๆคนที่ชอบพักแบบสไตล์นี้ก็ถือว่าเป็นการวอร์มเครื่องก่อนที่ผมจะออกเดินทางกันแบบยาวๆอีกนะครับ
เปิดคลิปนี้มาเราก็อยู่ที่ร้านอาหารเลยนะครับ เรียกว่ากินกันตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับทริปนี้นะครับก็ไม่ได้เป็นการเดินทางไกลๆนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกก็มีน้องๆเนี่ยเขาอยากให้ผมพักสบายๆนะเขาก็จะพามาเที่ยวแบบพูลวิลล่าอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในทริปนี้นะครับเราจะเก็บบรรยากาศที่พักสวยๆดีกว่า ส่วนที่เที่ยวข้างนอกนี่ถ้าอยู่ในระหว่างทางเราก็เก็บเข้าไว้ในทริปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้หาอะไรกินก่อนครับ แล้วก็จะไปไหนก็ตามเขามั่งนะ ปกติเราก็เป็นคนจัดโปรแกรมเอง แต่สำหรับครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราเป็นผู้ตามนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ปรีชาซีฟู้ดนะครับที่บ้านอำเภอนาจอมเทียนนี่เอง กินข้าวก่อนครับ จะได้มีแรงในการที่จะไปต่อ
มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อแรกนะครับที่มารวมตัวได้พบเจอกันต่างคนต่างก็หิวข้าวนะครับก็เลยไม่ค่อยได้มีการพูดจากันเท่าไหร่เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ทุกคนอิ่มท้องก่อนดีกว่าครับผมคิดว่าเดี๋ยวความสัมพันธ์ก็น่าจะดีขึ้นเองแหละครับ หลังจากที่เราอิ่มจากร้านอาหารปรีชาซีฟู้ดแล้วนะครับต่อไปก็คงจะต้องไปหาร้านกาแฟสวยๆสักร้านหนึ่งนั่งก่อนที่เราจะเข้าไปที่พักนะครับพอบอกไปร้านกาแฟสวยๆนี่ผมเองก็ไม่ปฏิเสธเลยนะเพราะเป็นคนที่ชอบบรรยากาศของร้านกาแฟสวยๆอยู่แล้วแต่การที่จะมาครั้งนี้นะครับผมไม่ได้เป็นคนวางแผนในการที่จะเลือกสถานที่ต่างๆนะก็ปล่อยให้น้องๆหลานๆเขาเป็นคนจัดการบ้างครับเราก็เลยเป็นผู้ตามนะครับดูสิว่าเขาจะพาเราไปที่ไหนจากร้านอาหารที่บ้านอำเภอนะครับต่อไปเราก็จะขับรถไปที่บ้านบางเสร่นะก็จะเป็นร้านกาแฟที่เขาตั้งใจว่าจะไปปักหมุดเช็คอินกันร้านนี้ผมก็ไม่เคยมานะครับแล้วก็ไม่รู้จักชื่อด้วยว่าชื่อร้านอะไรผมก็ขับรถตามเข้ามานี่แหละครับเดี๋ยวพอถึงแล้วก็คงจะรู้เองแหละครับ
ที่นี่น้องหมาตัวเล็กใส่รถเข็นเข้าได้ไหมครับ แต่ไม่ เนี่ยกำลังจะไม่รู้ต้องจอดที่ไหนครับ มากันสี่คัน สี่คันนะสี่คันไปข้างหน้าแล้วสามเดี๋ยวผมหาที่จอดเองก็ได้ครับ
เดี๋ยวหนูพาไปลานจอดรถแต่ให้ลูกค้าที่เหลือลงจากรถก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวหนูเอาคันนี้นำไปลานจอดรถค่ะ
ร้านที่เรามาร้านนี้นะครับเขาก็จะมีบริการลานจอดรถอยู่อีกที่หนึ่งแล้วเราก็จะขับรถไปจอดตรงลานที่เขาจัดไว้บริการให้หลังจากนั้นทางร้านเขาก็จะมีรถกอล์ฟมาบริการพาเรากลับไปส่งที่ร้านอีกทีหนึ่ง
ส่วนที่ต่อมานะครับก็จะเป็นร้านกาแฟที่บรรยากาศดีมากเลยชื่อว่าร้าน Manga and Hubba นะครับเป็นร้านที่ติดทะเลนะพื้นที่เขาไม่เยอะแต่เขาจัดค่อนข้างลงตัวมากครับโดยที่จะมีเก้าอี้นั่งแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นจุดถ่ายรูปนะยื่นออกไปในทะเลนะครับตรงนี้เขาจะเรียกว่าบ้านบางเสร่นะครับซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากตรงร้านอาหารที่เราไปทานเมื่อสักครู่นี้ วันนี้อากาศดีทะเลสวยมากๆเลยแล้วก็บริเวณของที่ร้านนี้นะครับเขาก็จะมีทรายแบบละเอียดเลยเรียกว่าถอดรองเท้าเดินนี่นุ่มมากๆเลยนะครับ ฟังเสียงคลื่นแบบนี้ลมแบบนี้ สีน้ำทะเลแบบนี้ท้องฟ้าใสๆแบบนี้ผมว่าก็เป็นวันพักผ่อนที่ดีหนึ่งสำหรับคนกรุงเทพเลยล่ะครับ
ที่ร้าน Manga Hubba แห่งนี้นะครับก็จะเป็นร้านกาแฟผมถามทางร้านเขาบอกว่าเปิดมาหลายปีแล้วนะแต่ก็ไม่รู้ว่าผมพลาดร้านนี้ไปได้ยังไงอาจจะเป็นเพราะช่วงหลังผมไม่ค่อยได้เดินทางมาเส้นนี้ก็เป็นไปได้นะเราก็จะขึ้นเหนือล่องใต้กันเป็นหลักบรรยากาศที่ร้านนี้ตอนแรกที่เรามองจากตอนที่เราขับรถมาก็ดูธรรมดานะแต่พอเราเดินเข้ามาแล้วมันเหมือนเป็นส่วนตัวเลยแล้วก็จะมีที่นั่งอยู่ริมทะเลนะครับและข้อสำคัญที่นี่เขาจะเป็น pet friendly ด้วยเราก็สามารถพาน้องหมาเข้ามาได้นะแต่ก็ต้องดูแลเรื่องความสะอาดให้กับทางร้านเขาหน่อยนะครับไม่ได้ว่าปล่อยน้องไปทำเรี่ยราดอะไรในบริเวณนั้นเด็กๆเขาก็จะสั่งเมนูที่มันหน้าตาดีๆนะครับผมก็อาศัยว่าขอถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ดีกว่าเพราะส่วนตัวเนี่ยก็คงจะไม่ค่อยได้ทานของหวานพวกนี้มาก ตรงที่ร้านตั้งอยู่นี้เขาก็จะเรียกว่าบ้านบางเสร่ซึ่งในอดีตก็จะเป็นหมู่บ้านเกี่ยวกับเรื่องประมงนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็จะกลายเป็นพวกร้านอาหารเป็นที่พักหรือเป็นร้านกาแฟสวยๆไปเกือบทั้งหมดแล้วล่ะครับ ระหว่างที่อยู่ที่ร้านนะครับก็เลยมีการตกลงกันว่าเราควรจะรีบเข้าไปที่พักมากกว่าเพราะอยากจะไปเก็บบรรยากาศที่พักให้เต็มที่นะเพราะเท่าที่ฟังมานี่ที่พักเขาเป็นบ้านหลังที่ใหญ่มากๆเลยล่ะครับต้องขับรถออกจากตรงนี้ประมาณ10กว่ากิโลนะก็พูดง่ายๆคืออยากจะใช้พื้นที่ที่บ้านพักให้มันคุ้มครับเพื่อที่จะทำกิจกรรมใครอยากจะพักผ่อนใครอยากจะเล่นน้ำอะไรแล้วก็จะออกเดินทางกันต่อเพื่อที่จะเข้าที่พักแล้วล่ะครับ
ลึกลับพอสมควรนะครับสำหรับที่พักที่นี่ครับตอนที่ขับรถมานี่ครับโอ้โหเลี้ยวไปเลี้ยวมายังไม่คิดเลยนะว่ามันจะมีบ้านที่พักหรือเป็นบรรยากาศดีๆนะครับแต่พอเข้ามาแล้วบรรยากาศมันก็เหมือนกับบ้านเล็กในป่าใหญ่จริงๆเลยบ้านหลังนี้ใหญ่มากๆเลยนะ ตอนแรกเห็นในรูปยังคิดว่าไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตน้องๆเข้าไปเก็บบรรยากาศให้ดูก่อนแล้วกันนะเพราะแต่ละคนนี่เขาก็อยากจะเข้าห้องกันแล้วแต่เดี๋ยวผมไปเก็บให้ดูทีละห้องทีละห้องก่อนนี่ได้ยินเสียงเจียวจ้าวแล้ว เริ่มแรกที่เข้ามาโอ้โหนี่บริเวณโถงเนี่ยครับเหมือนกับเป็นล็อบบี้นะแต่สิ่งที่เข้ามานะครับปกติพวกพูลวิลล่าเขาก็จะมีเป็นโต๊ะพูลอะไรใช่ไหมฮะแต่นี่คือโต๊ะสนุกขนาดมาตรฐานเลยนะเหมือนสมาคมเลยครับเนี่ยดูโต๊ะเขาดิครับอลังการสักหลาดเขียวปัดเลยนะครับนี่ตั้งแบบ15แดงนี่ส่องกันเพลินเลยนะนี่คือข้างล่าง ส่วนทางด้านนู้นก็จะเป็นโซฟาที่เขานั่งดูทีวีแน่นอนก็ต้องมีเรื่องคาราโอเกะอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บภาพเก็บอะไรให้ดูก่อนนะเพราะว่าน้องๆเขารอจะเข้าที่พักผมบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่หนุ่มก่อน เก็บภาพเก็บอะไรก่อนเพราะแต่ละคนเดี๋ยวทำห้องเขารกกันสิ นี่คือส่วนของล่างนะ ห้องนี้ก็น่าจะเป็นห้องสำหรับทานข้าวแล้วนะ เนี่ยมีอุปกรณ์มีเตามีสำหรับเหมือนครัวแหละครับสำหรับทำพื้นที่เยอะมากครับ มันเหมือนเป็นบ้านพักส่วนตัวมากกว่าที่จะเป็นแบบบ้านสำหรับให้เช่านะแล้วก็ตรงนี้โอ้โหดูบริเวณสำหรับนั่งเล่น นี่กลางคืนนี่มานอนตรงนี้ได้เลยนะเกิดใครไม่มีที่นะครับ โอ้โหแล้วตรงนี้อีกที่มีหมอนส้มๆนี่ นอนได้อีก2คนนะผมว่า โอ้โหด้านหลังนี่ หลืบเยอะจริงๆเลย อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะสนุกที่ผมบอกแล้วครับขนาดมาตรฐานเลย ดูเนื้อสักหลาดซะก่อนนี่เขียวปาดเลย ผมว่าที่นี่ภาพรวมแล้วดีมากเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเนี่ย2ห้องเนี่ยผมยังไม่รู้คืออะไรนะแต่นะไหนๆก็เข้าไปดูน่าจะเป็นห้องนอนไหม ไม่ใช่ มีประตูอีกโอ้โห นะอ๋อเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำห้องอาบน้ำนี่อยู่ตรงนี้นี่เองนี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำครับ ลึกลับเลยครับ สไตล์บ้านเหมือนหนังฝรั่งที่เราดูครับเวลาไปชอบไปเที่ยวตามบ้านที่อยู่กลางป่าอะไรประมาณนี้นะพอเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องไปไหนแล้ว นะ ขอดูห้องนี้อีกทีสิ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนที่อยู่ข้างล่างครับ มี3เตียงนะครับ ก็มีเตียงขนาด ใหญ่ แล้วก็เตียงขนาดกลางแล้วก็เล็กเนี่ยฮะเรียงกันเลยครับก็นอนได้4คนนะสำหรับห้องนี้นะ ผมว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง ขึ้นทางไหนอะ ขึ้นทางนี้ นี่ขึ้นชั้นบนเขาก็จะมีเป็นประตูกระจกตรงนี้นะเขาก็จะมีล็อกของเขาตรงนี้ นี่ก็คือบันไดที่จะขึ้นไปชั้น2นะครับ โอ้โหถือเป็นบ้านที่ใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า พอขึ้นมาชั้นบนครับก็จะเห็นเป็น ที่นั่งเล่นกึ่งจะเป็นเตียงก็ยังได้เลยนะเนี่ยนอนได้3คนสบายๆเลย ขนาดใหญ่เลยนะครับ มาดูห้องนี้ก่อนเลยดีกว่า ต้องเป็นห้องนอนแหละแต่จะเป็นไซส์ไหนเท่านั้นเอง โอ้ ผมว่าห้องนี้น่าจะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเหมือนที่นอนเสริมนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งเป็น2แล้วนะ แล้วก็เตียงนู้น3 4 5 6ห้องนี้นอนได้6คนนะครับ ที่นอนก็ขนาดใหญ่พอสมควรเลย แล้วเขาตกแต่งแบบสวยนะมีลักษณะแบบนี้มีแสงเข้ามาแล้วแบบผมว่าถ่ายรูปสวยนะบ้านอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำที่อยู่ในห้องที่ผมคิดว่าจะใหญ่มากที่สุดอุ้ยเห็นอ่างแล้วครับ นี่ โอ้โห นี่เฉพาะส่วนของอ่างอาบน้ำนะ เราก็สามารถที่จะเห็นวิวข้างนอกด้วยอะครับ นี่หน้ากระจก ใหญ่ <laughs> ผมว่าเหมือนห้องนอนอีกห้องเลย ไม่ต้องเรื่องสุขภัณฑ์นี้ไม่ต้องห่วงเลยนะ ผมว่าใครๆก็ต้องอยากที่จะนอนห้องนี้ไม่รู้เขาจะจัดการปัญหาในการที่จะแบ่งห้องกันยังไงนะถ้าให้เลือกกันผมว่าได้มีศึกชิงห้องนอนกันแน่ๆเลยต้องมีการตบตีแย่งชิงห้องนอนห้องนี้นะคอยดูนะแต่ผมโชคดีนะมีโอกาสได้ขึ้นมาถ่ายก่อนเขานี่เขารอที่จะขึ้นมาดูกันอยู่นี่เดี๋ยวไปดูอีกห้องนึงก่อนดีกว่า อีกฝั่งนึงก็คงต้องเป็นห้องนอน ผมคาดว่าน่าจะ ใหญ่น่าจะพอๆกันนะถ้าดูแล้วปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยครับ เข้ามาดูกัน ใช้ได้เลย นะ พอเข้ามาก็จะมีแค่โซฟาตัวนี้ผมว่าผมนอนสบายแล้วนะมีหมอนสักใบผ้าห่มสักผืนหนึ่ง นี่ก็จะเป็นเตียงสำหรับนอนคนเดียว โอ้ยห้องนี้ก็ใหญ่พอกันเลยนี่อ้าวดูชัดๆนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้นอนได้1คน 2 3 4 5 6 7โอ้หนักขึ้นไปอีกนะครับมาห้องเมื่อกี้ว่า6คนอันนี้7คนเลย สวยคนละแบบครับเพราะอยู่คนละมุมกัน คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำของห้องนอนที่เราบอกว่าขนาดใหญ่พอๆกันนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของห้องน้ำเขานะเดี๋ยวค่อยๆเข้าไปดู คล้ายๆกันก็จะมีอ่างขนาดใหญ่นะอยู่ในมุมตรงนี้นะครับ มุมตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อ่างที่เขาทำลักษณะเหมือน built-in นะครับ เป็นหินแล้วก็มีกระจกบานขนาดใหญ่เลยเนี่ยเดี๋ยวขอไปส่องดูหน่อยดิ นี่ นะครับ แล้วก็มีห้องสำหรับที่จะอาบน้ำ นะครับก็มี shower ขนาดใหญ่ ทำสวยอะครับ แต่ผมว่าโซฟาเนี่ยผมว่านอนสบายเลยเดี๋ยวอาจจะ นอนตรงนี้ดีกว่ามั้ง สุดท้ายละเดี๋ยวไปดูก่อน ห้องนี้ อยู่ตรงระหว่างเหมือนล็อบบี้ของชั้น2อะครับเป็นห้องเหมือนภาพถ่ายที่เขาสะสมภาพถ่ายอย่างเงี้ยครับ เนี่ยฮะเข้ามาผมเห็นมีกรอบรูปใหญ่ๆอ๋อเป็นห้องพระ เป็นห้องพระครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็พาไปชมทุกส่วนของบ้านหลังนี้แล้วนะครับอาจจะมีตกหล่นอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บรายละเอียด แต่ตอนนี้ผมห่วงอยู่เรื่องเดียวแหละครับก็คือการที่แต่ละคนผมคิดว่าอาจจะอยากอยู่ห้องที่มันห้องเดียวอะแต่ว่ามีคนหลายคนหรืออยากจะอยู่ครับไม่รู้เขาจะตกลงแบ่งมรดกกันยังไงนะ เดี๋ยวก็ไปรอดูดีกว่าว่าเขาใช้วิธีแบบไหนตอนนี้เราก็ไปให้เขาเข้ามาในบ้านเดี๋ยวเขารอนานมากเลยผมก็ใช้เวลาในการที่จะเก็บบรรยากาศอยากให้เห็นตัวห้องแบบเพียวๆอะครับ ที่พักบ้านหลังนี้นะครับเหมาะกับการที่เราจะมาเที่ยวเป็นกลุ่มๆนะถ้าเกิดเราคิดว่าจะมากัน2คนมาเที่ยวแบบแนวฮันนีมูนน่าจะไม่เหมาะนะเพราะว่าบ้านเขาใหญ่มากครับพักกันผมว่าน่าจะถึง20คนนะแล้วก็มีการเสริมการอะไรครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดการติดต่อของที่พักแล้วก็ Facebook อะไรให้นะครับเผื่อหลายๆคนที่ชอบมาเที่ยวแนวนี้ก็จะได้เรามาพักกันก็ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาดินเนอร์แล้วครับ แน่นอนครับมันก็ต้องมีการปาร์ตี้ริมสระน้ำเป็นของธรรมดานะสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือปาร์ตี้หมูกระทะครับ <laughs> กำลังติดเตากันเลยนะครับแล้วก็ จะมีกับข้าวที่เขาออกไปซื้อกันนะพวกของทะเลนะตามสไตล์พอเรามาเที่ยวไทยทะเลมันก็ต้องมีกุ้งมีปูมีปลาหมึกในการที่จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆพอพูดแล้วมันน้ำลายสอขึ้นมาทันทีเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนแล้วก็ตอนกลางคืนเขาจะมีกิจกรรมอะไรผมจะเก็บภาพมาให้ดูครับ
หลังจากที่เด็กๆเขาได้เล่นน้ำกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นช่วงกิจกรรมตอนเย็นนะครับ นั่นก็คือการดินเนอร์ริมสระน้ำอย่างที่ผมบอกแหละครับ ช่วงนี้ผมว่าทุกคนน่าจะมีความสุขนะครับ เพราะเป็นเรื่องของการกินแล้วล่ะ ใครชอบดื่มก็ดื่ม ใครชอบกินก็กิน ใครที่ชอบปรุงอาหาร ใครอยากจะย่างจะปิ้งจะเผาอะไรก็ตรงนี้เลย และแน่นอนครับ เราก็มีหมูกระทะเหมือนเดิมนะ ความอร่อยมันก็จะมาอยู่ที่การที่เราได้ลงมือในการทำเองนี่แหละครับพอพระอาทิตย์ตกดินนะครับบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะมีความสวยอีกแบบหนึ่งเริ่มมีแสงสีกระทบผิวน้ำในสระผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่เหมาะกับการที่เราจะมานั่งชิลๆกันจริงๆเลยล่ะครับ กิจกรรมในยามค่ำคืนนี้นะครับก็จะเป็นการจับการแจกของขวัญกัน เพราะในช่วงที่มาเนี่ยครับก็ยังอยู่ในบรรยากาศของเทศกาลปีใหม่อยู่ บวกด้วยวันเด็ก บวกด้วยวันเกิดใครครับ ก็ถือโอกาสที่จะมารวบรวมในการจัดในการที่จะมีตติ้งเจอกันครั้งนี้นะครับ การจับแลกของขวัญก็จะเป็นธรรมเนียมทั่วๆไปนะครับ โดยทุกคนก็จะเอาของขวัญมาจับแจกแลกกัน แต่อีกธรรมเนียมก็คือว่าทางที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีก็จะรวบรวมของขวัญอะไรก็ได้นะครับ ที่จะมาจับแจกกันแบบฟรีๆเลย จับชื่อใครได้ก็จะได้ตามนั้นไปนะ ซึ่งช่วงนี้แหละครับที่ทุกคนก็จะมีความสนุกสนานเฮฮากัน เพราะว่าของที่ได้รับแจกก็เป็นของที่อยากได้มั่งไม่อยากได้มั่งนะครับ ใครดวงดีก็ได้ของดี ใครดวงไม่ดีก็จะได้ของที่ไม่อยากได้ ก็จะเป็นอะไรที่มันสนุกสนานกันมากๆในช่วงนี้ครับ ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันไปนอนคืนนี้นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศของการจับแจกของรางวัลอย่างที่ผมบอกแหละครับ ส่วนที่ว่าใครจะได้ของอะไรเป็นยังไงนะครับ ชอบไม่ชอบก็ดูสีหน้าของแต่ละคนเอาก็แล้วกัน สำหรับผมก็ได้ไม้แขวนเสื้อจากงานกาชาดที่เคยไปสอยดาว เอากลับมาบ้านกรุงเทพเหมือนเดิมนะแม่ทำบุญไม่ขึ้นจริงๆเลยเรา
อย่าป้า
โอ้ย อันนี้มันมาจากงานกาชาดเราเป็นคนไปสอยมาแล้วก็มาเอากลับบ้านอีก อะไรวะ มาจากไง
ครับโอ้โห
ครับจับปกติ
ของลุงหนุ่มได้ของลุงหนุ่มครับผม
โอเค
โอ้โห
ไหนพูดออกมาแล้ว
ลุงหนุ่มต้องเลือกของก่อน
เอาเรื่องของก่อนหมูเรื่องของก่อน
หมูเด้งอย่าเพิ่งไปเลยนะ
หมูเด้งขึ้นไป
อันนี้ละกัน
โอเคเป็นอันนี้
อะไรไม่รู้ของใครนะ
ของอานุ้ย
บราวนี่
บราวนี่ บราวนี่ได้ไปอยู่ไหนบราวนี่ บราวนี่
เอาไปดิ
บราวนี่บราวนี่
โอ้
อยู่
ได้ด้วยได้ด้วย
แม่บราวนี่จับ
สะดุ้งเหมือนไม่อยากได้เลย
เสื้อตัวนี้คนสุดท้ายที่จับจะได้ไป
ผมก็ตื่นเช้าเป็นพิเศษนะอาจจะเพราะเราเป็นรุ่นสวนะก็เลยจะตื่นเช้ากว่าเด็กๆนิดนึงก็เลยออกเดินสำรวจบ้านในตอนเช้าเพื่อเก็บภาพเก็บบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อคืนก่อนที่จะเข้านอนนะครับผมก็เลยถามน้องคนที่เขาติดต่อที่พักที่นี่นะว่าเรื่องราคาเขาคิดเท่าไหร่และเขามีกฎกติกายังไงบ้างเดี๋ยวผมจะถือโอกาสมาเล่าให้ฟังเช้าวันนี้เลยนะครับที่พักที่นี่ผมยังไม่ได้บอกชื่อไปเลยนะครับเขาชื่อว่า SS Pool Villa Hill นะครับอยู่ที่แสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีลักษณะบ้านก็จะเป็นพูลวิลล่าที่ตั้งอยู่เหมือนกลางป่านะเวลาเข้ามาแล้วก็จะส่วนตัวเลยถ้าดูดีๆนะครับที่นี่ก็จะเหมือนเป็นบ้านส่วนตัวนะไม่ได้เหมือนบ้านที่มีไว้สำหรับให้เช่าอะครับราคาของที่พักนี้นะครับถ้าเป็นวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์ราคาก็จะอยู่ที่ 11,900 บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดยาวนี่ราคาก็จะเพิ่มเป็น 13,900 บาทเวลาที่เราเข้ามาที่พักแบบนี้แล้วบอกตรงๆนะเราก็ไม่อยากออกไปไหนนะเพราะว่ามันมีบรรยากาศของความสนุกสนานและก็ความเป็นส่วนตัวจะให้ใครออกไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยผมสังเกตนะไม่มีใครอยากจะออกเลยขนาดจะใช้ออกไปซื้อของนี่ยังเกี่ยงกันอยู่นั่นแหละครับผมว่าเวลาเข้ามาแล้วครับเราตักตวงความสุขที่เราได้มาพักที่บ้านแห่งนี้ให้เต็มที่ เราก็ได้เช็คเอาท์ออกมาจากพูลวิลล่าเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องเที่ยวเรื่องกินกันต่อเห็นเขาบอกว่าจะไปหาอะไรอร่อยกินอีกนะโอ้นี่ของเก่าผมยังไม่ทันจะย่อยเลยแต่ว่ามาตามเขาก็ต้องไปด้วยกันละครับ
ขับรถออกมานิดเดียวก็กินข้าวอีกแล้วครับ เมื่อเช้าเหมือนเราเพิ่งกินข้าวที่พักไปแมปๆนะครับแต่ว่ากลุ่มนี้ก็เป็นสายกินเขาก็ชอบสรรหาพวกร้านอาหารอร่อยอร่อยอะไรนะ เราก็เลยได้รู้จักร้านพวกนี้ด้วยเพราะลำพังถ้าผมมาคนเดียวนี่ก็ไม่ค่อยได้สั่งพวกนี้อยู่แล้วเนาะ แต่พอมาหลายๆคนมันก็เลยได้สั่งอาหารหลากหลายไงก็เลยทำให้เราได้แบบชิมอาหารที่มันเยอะๆหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ จะได้เก็บบันทึกร้านไว้ให้หลายๆคนเผื่อมาแถวนี้ก็จะแวะมาทานนะครับตอนนี้อยู่ที่ร้านชื่อร้านป้านะ อยู่ตรงบ้านเขาเรียกว่าบ้านอำเภอครับอยู่ริมถนนเลยเดี๋ยวผมจะออกไปดูนะว่ามันกิโลเมตรที่เท่าไหร่ลักษณะร้านก็จะอยู่ง่ายๆ เดี๋ยวผมดูกัน เห็นป้ายแล้วครับ อยู่ซอยนาจอมเทียนที่19อยู่ปากซอยเลย เดี๋ยวผมเก็บภาพให้ดูนะเวลาใครมาส่วนที่จอดรถเขาต้องอยู่ในซอยที่เราเลี้ยวเข้าไปเมื่อกี้นี้ครับ
อาหารที่ร้านนี้ผมว่าคนที่รสจัดนี้น่าจะชอบนะ คนที่ไม่กินเผ็ดก็ต้องเตรียมสั่งเมนูสำหรับที่เราจะกินเอาไว้ด้วยนะครับ ต่อไปเราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพเลยนะครับ โดยก็จะใช้เส้นทางผ่านพัทยาศรีราชาแหลมฉบัง แล้วก็จะไปแวะที่บางแสนนะครับ ที่บางแสนนะครับก็จะไปที่ตลาดปลาบางแสน ไม่ใช่เป็นตลาดสดนะครับ แต่ที่นี่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเช็คอิน โดยที่เขาจะจัดเป็นเหมือนญี่ปุ่นเลยละครับ ถ้าเราถ่ายรูปมาดีๆนะครับ มองยังไงก็เป็นญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของจริงนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
เราก็มาถึงที่สุดท้ายสำหรับทริปนี้แล้วนะครับ ก็หนีไม่พ้นของกินนะตรงนี้เขาจะเรียกว่าตลาดปลาบางแสนนะครับที่เขาตกแต่งบริเวณเนี่ยเหมือนญี่ปุ่นเลยแล้วก็มีของกินหลากหลายโดยเฉพาะพวกขนมอะไรพวกนี้นะครับมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยก็เลยพาเด็กๆเขามาถ่ายรูปกันที่นี่นะเดี๋ยวเราไปดูของกินแล้วก็เก็บบรรยากาศที่นี่กันไปเพราะว่าตรงนี้อยู่ใกล้มากเลยครับมาเช้าเย็นกลับได้เลยปะเดี๋ยวผมพาไป
ที่ตลาดปลาบางแสนแห่งนี้นะครับเท่าที่ผมสังเกตก็จะมีเหมือน2โซนนะโซนแรกก็จะคือเขาจะจัดเหมือนกับเมืองญี่ปุ่นเลยล่ะครับไม่ว่าจะเป็นซุ้มอาหารหรือที่ขายอาหารต่างๆที่นั่งการตกแต่งสถานที่นะครับญี่ปุ่นเลยล่ะครับถ้าเราแต่งตัวให้เข้าบรรยากาศแล้วมาถ่ายรูปเนี่ยผมว่าเนียนมากๆเลยส่วนที่อยู่ใกล้ๆและติดกันเนี่ยครับก็จะเป็นโซนของพวกอาหารสดนะครับก็จะเป็นกุ้งหอยปูปลาปลาหมึกต่างๆหอยม่วงหอยเม่นแล้วก็จะมีบริการปรุงอาหารกันอยู่ตรงนั้นเลยโดยภาพรวมเนี่ยครับการตกแต่งเขาเนี่ยมันเหมือนเรามาเที่ยวที่เมืองญี่ปุ่นเลยล่ะครับส่วนสถานที่นั่งเนี่ยครับสะดวกตรงไหนก็นั่งตรงนั้นเลยแต่ส่วนมากผมเชื่อว่าคนที่มาที่นี่ก็จะเดินถ่ายรูปกันทั่วแหละครับผมไปทางไหนก็จะมีโอ้โหถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็นเซลฟี่ถ่ายรูปกันแล้ววันที่ผมมานี่ตรงกับวันอาทิตย์ด้วยนะครับคนก็จะเยอะเป็นพิเศษเลยล่ะที่นี่นะครับเราสามารถที่จะมาเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับได้นะครับเพราะอยู่ไม่ห่างกรุงเทพเลยขับรถประมาณชั่วโมงนึงก็น่าจะถึงแล้วนะครับวันไหนเราสะดวกนะครับเราจะขับรถมาเพื่อที่จะมาถ่ายรูปหรือหาอะไรกินนี่ก็แป๊บเดียวเองนะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะครับที่เราจะต้องเจอพวกน้องๆหลานๆเขาปีละ1ครั้ง ผมเลยต้องขอจบวิดีโอตอนนี้ไว้ที่ตลาดปลาบางแสนแห่งนี้นะครับ ส่วนโปรแกรมต่อไปผมก็จะออกเดินทางกันยาวๆตามสไตล์ค่ำไหนนอนนั่น ผมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวจะรีบตัดต่อวิดีโอให้ดูกันตอนนี้ค้างอยู่หลายทริปเลยอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับสำหรับตอนนี้ก็สวัสดีกันตรงนี้นะครับบ๊ายบายครับผม